สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเคเช่นเคย แล้วก็คลิป pick a card นะคะ ในหัวข้อที่ว่า คุณเชื่อคำพูดเขาได้หรือเปล่านะคะ หรือแบบถ้าเราจะพูดตรงๆคือแบบเขาโกหกคุณไหมอะไรเงี้ยเวลาเขาพูดอะไรเราเชื่อได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวลองดูไพ่กันนะคะ วันนี้ก็มีตัวเลือกประมาณ 6 กองด้วยกันนะคะกองที่ 1 จะเป็นไพ่ The Sun ตัวนี้นะคะ กองที่ 2 Hangman 3 Wheel of Fortune กองที่ 4 The Moon กองที่ 5 Judgment นะคะ กองสุดท้าย Justice นะคะ กองที่ 1 The Sun 2 Hangman 3 3อะไร Wheel of Fortune นะคะ 4 The Moon 5 Judgment กองสุดท้ายนะคะ Justice ค่ะเลือกได้เลย เดี๋ยวเค้กเริ่มเลยนะกับเพื่อนที่เลือกกองแรกกองที่ 1 นะคะ หรือว่า เลือกไพ่ The Sun ใบนี้นะคะ ลัคนาราศีของคุณหรือเขานะคะ คนที่เลือกกองนี้เนี่ย อาจจะเป็นลัคนาราศี ธาตุลมก็ได้นะ เมถุนตุลหรือว่ากุมนะคะ อาจจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเดือนกรกฎาคม หรือว่าเดือนมีนาคมด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับคุณหรือเขานั่นเอง คราวนี้อุ๊ย อันนี้ร่วง คนคนนี้ที่คุณถามถึงเนี่ยนะคะเขาเป็นคนที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักเนี่ย เขาเป็นคนที่ใช้ความคิดเยอะนะ คือถ้าจะเลือกใครสักคนหนึ่งมาเป็นแฟนเนี่ย น่าจะดูเยอะ ดูนิสัย ดูฐานะ ดูทุกอย่างอะไรเงี้ย คิดเยอะอะค่ะ คิดมาก คิดเยอะ คิดมากนะคะ ลองนึกถึงคนลัคนาราศีกันก็ได้ พฤษภกันอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่กลัวเจ็บปวดในเรื่องของความรัก กลัวถูกทิ้ง กลัวแฟนไม่รัก กลัวว่าถ้าเกิด ตัดสินใจไว้ใจใครขึ้นมาเนี่ยหรือว่าให้หัวใจใครไปเนี่ย เขาจะรักเราหรือเปล่า หรือรักเราจริงๆไหม เหมือนที่เรารักเขาไหม แสดงว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เหมือนกับ จริงจังแล้วก็จริงใจมากอะค่ะ ไม่คบใครไปทั่ว คือถ้าจะเลือกใครมาเป็นแฟนเนี่ย เขาจะเลือกแบบเลือกจริงๆ แล้วถ้าคบก็จะคบนานคบยาวอะไรเงี้ย แสดงว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีแฟนมาน้อยคน ไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม คือแฟนเขาจะไม่เยอะ อาจจะมีมาแค่แบบ3คนมากสุดไม่เกิน5คนอะไรเงี้ยค่ะ คือทั้งชีวิตนะทั้งชีวิตแบบทั้งชีวิตจนตั้งแต่เด็กจนโตจนแก่อะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ อันนี้คือ เขาเรียกอะไร ภายในจิตใจหรือว่าสิ่งที่เป็นตัวตนของเขาอะไรเงี้ย เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ <coughs> มาคราวนี้ตามคำถามเนี่ย คุณเชื่อเขาได้ไหม ในสิ่งที่เขาพูดเนี่ย คุณเชื่อเขาได้มากแค่ไหนอะไรเงี้ยนะคะ คุณเชื่อคำพูดเขาได้มากน้อยแค่ไหน คือตามไพ่เนี่ย เท่าที่เค้กเห็นน่ะ เขาเป็นคนไม่พูดนะ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยชอบอธิบายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเค้กรู้สึกว่า ตัวเขาเป็นคนที่เหมือนกับไม่ ขออธิบายก่อนที่จะตอบว่าไว้ใจได้คือถ้าให้ตอบว่าเชื่อคำพูดเขาได้ไหมเนี่ยเค้กมองว่า มัน สิ่งที่เขาพูดอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องเชื่องงไหมเขาไม่ได้พูดคำว่าสัญญาเดี๋ยวจะทำตามเขาไม่ใช่คนพูดแบบนั้นแต่ สิ่งที่เขาพูดอ่ะจะเป็นการหลีกเลี่ยงหรือบ่ายเบี่ยงมากกว่าไม่ว่าคุณจะถามเรื่องอะไรแสดงว่าคุณสองคนอาจจะ1ยังไม่ได้เป็นแฟนกัน2คุยกันแล้วก็รู้จักกันในระดับหนึ่ง คุณอาจจะรู้เรื่องส่วนตัวของเขาด้วยเขารู้เรื่องของคุณเยอะหรืออะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าคุณจะรู้จักนิสัยจริงๆของเขาลึกๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนนี้เป็นคนที่ระวังตัวมากเขาจะไม่ค่อย เอ่ยปากสัญญาหรือไม่พูดอะไรพร่ำเพรื่อ อะไรที่มันจะมัดตัวรัดตัวเขาเขาจะไม่ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่า เชื่อสิ่งที่เขาพูดได้ไหมเค้กขอบอกว่าเชื่อได้บางส่วนเพราะอะไรรู้ไหม เวลาที่คุณได้ยินอะไรจากเขาอ่ะ คือถ้าเขายังไม่ได้คบเป็นแฟนอะนะคะถ้ายังไม่ได้ถือว่าเป็นคนที่สนิทจริงๆคุณไม่รู้หรอกว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดอ่ะมัน เขาไม่โกหกนะคือเคต้องบอกก่อนว่าคนคนนี้ไม่โกหกแต่ เขาจะไม่บอกทั้งหมด เช่นเอาแค่คุณถามว่าวันเนี้ยเขาทำงานแล้วเขาบอกว่าเขาปวดหัวอย่างเงี้ย เขาปวดหัวเรื่องอะไรคุณถามเขาก็จะตอบว่าไม่มีอะไรหรอกแค่ปวดหัว เดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้วไปนอนดีกว่าเนี่ยเขาจะเลี่ยงตอบไปคือสิ่งที่มันเป็นความจริงคือใช่เขาปวดหัวแต่ไอ้เรื่องที่ไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ยถ้าคุณไปถามเขาว่าเรื่องงานเหรอเขาตอบว่าประมาณนั้นอ่ะถ้าเขาตอบอย่างเงี้ยเนี่ยเชื่อได้ว่ามันประมาณนั้นแหละแต่จริงๆอ่ะมันมีมากกว่าเรื่องงานซึ่งอาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้แต่เขาจะไม่พูดนะคะคือถ้าเขาได้พูดออกมาถามว่าเชื่อได้ไหมก็เชื่อได้แต่มันเป็นความจริงแค่บางส่วนคนคนนี้จะไม่ยอมเปิดเผยสิ่งที่ เป็นความจริงทั้งหมดอ่ะเพราะมันจะรัดตัวเขา เข้าใจสิ่งที่เค้กพยายามอธิบายใช่ไหมมันจะรัดตัวเขาจนดิ้นไม่หลุดหรืออะไรเงี้ยเขาจะไม่พูดอะไรที่ทำให้ตัวเองลำบากในอนาคตประมาณนี้นะคะนี่คือกองที่1นะคะโอเค <coughs> ไปต่อนะคะกับเพื่อนที่เลือกกองที่2หรือว่าคนที่เลือกการ์ดแฮงแมนใบนี้นะคะ เค้กรู้สึกว่าเค้กวางไพ่รกไปหมดเลยแป๊บนึงนะทุกคน คือมันรกแล้วเค้กไม่ชอบ <laughs> ขอดูลัคนาราศีหน่อยของคุณหรือเขานะคะอาจจะเป็นคนลัคนาราศีสิงห์หรือว่าธนูนะคะหรือว่าเป็นคนธาตุไฟนั่นเองนะคะคุณหรือเขานะแล้วก็มีเดือนพฤษภากับเดือนกันยาเป็นเดือนที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะระหว่างคุณแล้วก็เขานะคะ คนคนนี้เกี่ยวกับความรักเขาเป็นคนยังไงประมาณไหนเนี่ยดู มีเลข41กับเลข30ด้วยนะคะ Soulmate แล้วก็ TikTok แสดงว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีความเชื่อในเรื่องของเนื้อคู่หรือว่าคู่แท้นั่นเองนะคะความเชื่อในเรื่องของเนื้อคู่คู่แท้อะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยเมื่อถึงเวลาเราจะได้เจอกับคนที่เป็นคู่ของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคนคนนี้เขาเชื่อนะเขาเชื่อเรื่องของเวลา เรื่องของแบบ the right moment the right time with the right person อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบโมเมนต์ที่มันได้อะกับคนที่ใช่ เวลาที่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณเขาเป็นคนที่เชื่อเรื่องเหล่านี้ แสดงว่าคนที่เชื่อแบบนี้แสดงว่าเขาเป็นคนรักจริงแล้วก็จริงใจนั่นเอง มาดูซิว่าคุณเชื่อคำพูดเขาได้ไหม ตามไพ่นะคะเค้กขอบอกว่าคนคนนี้ไม่โกหกนะ คือเป็นคนปากตรงกับใจอะค่ะ ปากตรงกับใจไม่โกหก แต่ไม่ใช่คนพูดขวานผ่าซากนะแต่เป็นคนปากตรงกับใจไม่โกหก ถ้าถามว่าเชื่อคำพูดเขาได้ไหม เค้กก็มองว่าเชื่อได้ เชื่อได้ แต่ว่าเพิ่มเติมนะอันนี้เค้กบอกเพิ่มเติม ถ้าไม่ได้สนิทจริงๆ หรือเขาไม่ได้คิดเกินเพื่อน เขาจะไม่คุยลึกซึ้งอะค่ะ ความหมายคือเขาจะไม่ให้คุณเข้าไปอยู่ในวงโคจร แบบที่คนคนนี้เขาจะ treat แฟนกับเพื่อนต่างกันนะ ลองสังเกตได้เลย จากแฟนเขาหรือเพื่อนเขาลองสังเกตดูนะคะ เขาจะ treat แฟนกับเพื่อนต่างกัน ต่างกันแบบเห็นได้ชัด จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่า คำพูดเขาอ่ะ คือคนคนนี้เป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนที่แบบ ชอบบอกรักหรืออะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำจะสำคัญมากนะคะ เป็นคนที่ชัดเจนผ่านการกระทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะมาถามคำถามว่าเฮ้ยเราเชื่อคำพูดเขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาได้พูดออกมา เค้กมองจากไพ่ด้วยจากสิ่งที่เค้กรู้สึกด้วยคือ ถ้าเขาได้พูดเป็นคำพูดออกมาเชื่อได้นะคะ เชื่อได้ แต่อันนี้เค้กไม่แนะนำว่าถ้าคุณเป็นคนแค่คุยกันอยู่แล้วไปคิดไปเองจากคำพูดเขาอย่างเงี้ยค่ะ มันค่อนข้างจะทำให้ตัวเองเจ็บนะ อันนี้ไม่รู้ว่าทำไมเค้กถึงต้องบอกนะ คนที่เลือกกองนี้ เพราะการกระทำคนคนนี้จะชัดเจน เช่นถ้าเขาชอบคุณจริงๆ หรือว่ารักคุณหรืออะไรเงี้ย แล้วอยากคบเป็นแฟนเขาจะชวนไปทานข้าว เขาจะชวนไปเจอไปทานข้าว ชวนไปเที่ยวไปเดินซื้อของไปทำอะไรที่แบบได้ใกล้ชิดหรือว่าคุณจะได้เห็นเขาในอีกมุมที่ปกติเพื่อนเพื่อนก็ได้เห็นแต่ว่าปกติเขาไม่ได้ทำกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นคือจะได้แบบ exclusive อะไรอย่างเงี้ยกับเขานะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้คนที่เลือกกองนี้ โอเค ไปต่อนะคะ กับเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 3 หรือว่า Wheel of Fortune นะคะ ใบนี้นะคะ ลัคนาราศีของคุณหรือเขานะ เป็นธาตุดินค่ะทำไมมันดูจับคู่จับคู่อย่างงี้วะ คือมันดูแบบ ไพ่มันดูคู่กันอะเป็นธาตุดินนะคะ แบบ กันย์พฤษภนะคะ หรือตัวคุณหรือเขาเนี่ยอาจจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเดือนมิถุนาหรือว่าเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ลัคนาราศีดาวจันทร์กันย์พฤษภเดือนมิถุนาเดือนกุมภาพันธ์นะคะ โอเค ความรัก คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มุมมองของเขานะเกี่ยวกับความรักเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับว่าเวลาที่รักใครแล้วรักจริงเป็นคนที่เหมือนแบบมี loyal heart อะค่ะถ้ารักเรารักมากรักแบบซื่อสัตย์รักแบบบูชาความรักอะไรอย่างเงี้ยถ้าได้คบเป็นแฟนแล้วก็จะรักมากดูแลอย่างดีแฟนชอบทำอะไรเนี่ยก็จะพาไปทำอยากทานอะไรก็จะพาไปกินอะไรอย่างเงี้ยทำให้กินนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนกับเป็นคนหวานหวานแบบโรแมนติกวันวาเลนไทน์ก็จะมีของขวัญให้อะไรเงี้ยเป็นคนที่โรแมนติกคนนึงเลยนะคะแบบ น่ารักอะเป็นคนที่อบอุ่นเค้กรู้สึกได้ถึงแบบ energy ที่แบบ ผู้ชายอบอุ่นผู้หญิงอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นนะคะมีเลข10กับเลข35ด้วยนะอาจจะเกี่ยวข้องก็ได้นะคะ โอเคมาดูซิว่าคุณเชื่อคำพูดเขาได้ไหม <laughs> ตามไพ่นะคะเชื่อได้บางเรื่องนะคะ ตามไพ่เชื่อได้บางเรื่องนะคะ50-50อะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนรักความรักมือที่3คุณเชื่อเขาได้แต่ ถ้าสมมุติว่า คุณคุยกับเขาอยู่แล้วคุณแบบว่า อยากรู้ว่าเอ้ยเขาคุยกับคุณคนเดียวหรือเปล่าแล้วเขาพูดประมาณว่า เอ้าเราก็คุยกับเธออยู่จะให้เราไปคุยกับใครล่ะแบบเนี้ยอันเนี้ยแบบเนี้ยเค้กอยากให้คุณชั่งน้ำหนักใจความหมายชั่งน้ำหนักใจหมายถึงว่าอะไรเขาก็คุยกับคุณแล้วก็คุยกับคนอื่นด้วยไงแต่ใจเขามานั่งบอกว่าเขาก็ดูคนอื่นไปด้วยเหมือนกันน่ะมันก็ ยังไงยังไงอยู่ถูกไหมถ้าถามว่าเชื่อได้ไหมเค้กขอบอกว่า 50-50 ละกันนะคะแต่ถ้าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของความรักคนรัก หรือมีคนอื่นไหมหรืออะไรเงี้ยถ้าเป็นการยิงคำถามไปแล้วเขาต้องตอบอะ ขอให้หารครึ่ง <laughs> หารครึ่งของคำตอบนั้นนะคะอย่าเชื่อ 100% อะไรอย่างเงี้ย 50-50 สิ่งที่เขาพูดมันอาจจะจริงครึ่งนึงไม่จริงครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่คำพูดเขามันจะทริกกี้คนคนนี้เวลาพูดจะไม่เปิดเผยความจริงทั้งหมดเวลาพูดจะทริกกี้คืออย่างที่เคพูดไปเป็นตัวอย่างเมื่อกี้หรือถ้ายกตัวอย่างอีกก็จะเป็นประมาณว่า วันนั้นเห็นไปกินข้าวกับใคร อ่ะเขาก็จะอ๋อเป็นเพื่อนเพื่อนในกลุ่มจริงๆเป็นเพื่อนก็จริงแหละเป็นเพื่อนแต่เป็นเพื่อนที่หนึ่งเขาอาจจะเคย คุยกันมาก่อนหน้านั้นอะคือมันเป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนแต่ไม่ถึงขั้นอาจจะถึงแต่หรืออาจจะไม่ถึงก็ได้ในเชิงแบบ friend with benefit หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันจะมีอะไรอะเช่นแบบเขาไปทานข้าวกับเพื่อนเพื่อนจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเอ้าเพื่อนก็เพื่อนดิแต่จริงๆอะ เป็นแบบ เป็นเพื่อนที่ตัวติดกันเป็นเพื่อนที่เอ๊ะไปไหนก็ไปแต่กับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะเป็นไปได้ประมาณนั้นนะคะคือถ้ามีอะไรเวลาเขาพูดอะไรให้หารครึ่งนะคะถ้าเป็นเรื่องของความรักนะแต่ถ้าเรื่องอื่นก็เชื่อได้นะคะประมาณนี้ โอเค ไปต่อนะคะกับเพื่อนที่เลือกกองที่4นะคะหรือว่าคนที่เลือกการ์ดใบเดอะมูนนะคะนี้ ลัคนาราศีของคุณหรือเขานะคะมีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะกรกฎมังกรนะคะเลข4กับเลข10เนี่ยอาจจะเป็นเดือนเมษาหรือเดือนตุลานะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับคุณหรือเขานั่นเองนะคะ ดูซิ คนคนนี้เนี่ยมองความรัก <laughs> เวลาที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของความรักเนี่ย คนคนนี้เป็นคนที่ชอบ explore นะคะ ใช้คำว่าเป็นคนเจ้าชู้ได้ คุยหลายคนหรือคุยเยอะ หรือเอาจริงๆเขาไม่อยากเจ้าชู้หรอก เขาอาจจะเป็นแค่คน friendly ที่มีคนมาสนใจเยอะ มีคนมาอยากคุยอยากชอบเขาเยอะนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวเขาเป็นคนที่ทำอะไรไม่ชอบทิ้งหลักฐาน ในเรื่องของความรัก เพราะอะไรไม่อยากมีปัญหาไม่อยากมาทะเลาะ สมมติเขามีแฟนอย่างเงี้ย แล้วแฟนอยากจะค้นอะอยากจะค้นว่าเอ๊ะ แฟนเก่าของเขาเนี่ยเป็นใครยังไง เขาจะลบแชทลบรูปลบทุกอย่าง คือไม่ยอมให้อะไรที่มันจะเป็นชนวนปัญหาระหว่างตัวเขากับคนรักคนใหม่เนี่ย เขาจะไม่ทิ้งไว้เลย เพราะมันแบบปวดหัว ประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเขาจะเหมือนกับ ระวังตัวเอง แล้วก็ อะไรที่จะนำไปสู่การปวดหัวในอนาคตอ่ะ เขาจะ จัดการเคลียร์ทุกอย่างให้จบ แล้วเป็นคนที่จบจริงนะ เป็นคนที่เหมือนกับถ้าคบใครเนี่ยก็จะคบแหละ แต่ถ้าไปกันไม่ได้ ถ้ารู้ตัวว่าเข้ากันไม่ได้นิสัยไปไม่ได้ หรือถ้าเจอแฟนขี้หึงเขาจะเลิกเลิกเลย แล้วก็เลิกขาดด้วย เป็นคนที่ถ้าเลิกแล้วไม่ยอมกลับไปคบกับแฟนเก่านะคะ เป็นเหมือนกับเลิกแล้วเลิกขาด อะไรอย่างเงี้ย มีตัวเลขเลข7กับเลข21เกี่ยวข้องด้วยนะคะ โอเค อันนี้คือคนคนนี้มา คุณเชื่อคำพูดเขาได้ไหม จากไพ่คนคนนี้ไม่พูด <laughs> ถามว่าเชื่อได้ไหม เค้กมองว่าเชื่อได้ค่ะ เชื่อคำพูดเขาได้นะ เนี่ย เขาเป็นคนที่เหมือนกับ ถ้าไม่ได้ถามเรื่อง คือถ้าไม่ขอให้สัญญา ไม่หนึ่งไม่ได้ขอให้เขาสัญญา สองไม่ได้ถามเรื่องอนาคต ว่าเฮ้ยจะไปทำงานบริษัทไหน จะย้ายไปตรงไหน จะอย่างนั้นอย่างนี้ไหม อะไรที่เป็นเรื่องอนาคตเขาจะไม่ชอบพูด เพราะฉะนั้นก็อย่าไปถาม เพราะว่าเขาไม่ได้โกหกหรอก แต่เขาจะเลี่ยงไม่พูดนะคะ เขาไม่อยากพูด เป็นเรื่องของอนาคตหรือเรื่องคำสัญญาเนี่ย อย่าไปถามอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าถามว่าสิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ยมันเชื่อได้ไหม เชื่อได้ค่ะ เชื่อได้ เชื่อได้ เค้กมองว่าเชื่อได้นะ ถึงจะเป็น Four of Pentacles ก็ตามนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับก็จริงใจ แล้วก็ชัดเจนดี แต่บางครั้งเนี่ย เค้กขอบอกละกันว่าคนคนนี้การที่เขาไม่พูดอ่ะ มันเป็นหนึ่งการเงียบของเขาเนี่ยมันเป็นคำตอบแล้ว สอง ถ้าคุณปล่อยให้เขาพูดเนี่ย หรือไปถามแล้วเขาตอบตรงๆเนี่ย คุณจะเจ็บมากกว่าเขาไม่พูดอีกนะ แล้วตัวเขารู้ด้วยว่าเวลาที่เขาพูดอะไรตรงๆอ่ะ คนฟังอ่ะสะเทือนเลยแบบเอื้ออะไรเงี้ย แล้วก็อักเลือดอะไรเงี้ยค่ะ มันแบบนั่นแหละ คือเขาอ่ะรู้ตัวเขาเองด้วยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็บางครั้งเนี่ย เอาเป็นว่าถ้าอยากถามอะไรที่มันตรงๆอะค่ะ แล้วถ้าคุณมั่นใจว่าคุณรับคำตอบได้ ถามเขาได้ แต่ถ้าเขาตอบตรงๆอะคุณจะเจ็บ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคนคนนี้เลือกเงียบเนี่ย นั่นน่ะคือคำตอบแล้วนะคะ สำหรับบางคำถามนะ เวลาที่เขาเลือกเงียบอะไรอย่างเงี้ย โอเค ไปต่อนะคะ กับเพื่อนที่เลือกกองที่6นะคะ หรือว่าการ์ด Judgment ใบนี้นะคะ มา คุณหรือเขาอาจจะอยู่ลัคนาราศีมีนนะคะ หรือว่าพิจิกนะคะมีเดือนธันวากับเดือนสิงหาเนี่ยเป็นเดือนที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณหรือว่าเขานะคะ ไหนดูซิคนคนนี้มองความรักยังไง To be fair chaos and conflict โอเคเขาเป็นคนที่ แฟร์ เป็นคนที่แฟร์ไม่ว่าคุณจะเพศใดเขาเพศใดก็ตามนะคะ ถ้าทะเลาะกันเนี่ยมันจะไม่มีคำว่า เรายอมให้เธอก็ได้เพราะเรารักเธอไม่มีนะคะ มันจะมีแต่เป็นเหตุและเป็นผล ผิดถูกอะไรเงี้ยเป็นคนที่ แฟนก็แฟนดิรักก็ส่วนรัก แต่ถ้าเธอผิดเธอก็ต้องขอโทษจะมาให้เรายอมขอโทษเธอได้ยังไงงี่เง่าอะไรเงี้ยอะไรเหตุผลไม่เอาไม่ชอบไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือต้องเป็นไปตามนั้น แล้วก็เวลามีปัญหาอะไรเนี่ย เขาไม่ชอบ ปล่อยให้มันข้ามคืนหรือข้ามวันชอบคุยเลย คุยเคลียร์พอเคลียร์แล้วจบนะอย่ารื้อฟื้น ถ้ารื้อฟื้นปุ๊บเขาจะไม่โอเคทันที เขาจะรู้สึกว่ารื้ออีกทำไม คุยจบไปแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนประมาณนี้ เวลาที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักหรือเวลาที่เหมือนกับ ตัวเขาเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์เขาจะเป็นคนประมาณนี้นะคะ มีเลข38กับเลข33ด้วยเกี่ยวข้องอะไรเงี้ยนะคะ คนคนนี้ไม่ชอบมีปัญหาเกี่ยวกับคนรัก คือ ไม่ชอบมีเรื่องแบบทะเลาะกับคนรักค่ะ คนนี้ไม่ชอบ เขาจะทำตัวไม่ถูก เขาจะอึดอัดมาก ประมาณนั้น อ่ะ คุณเชื่อคำพูดเขาได้ไหม โอเค <laughs> พูดไงดี ถามว่าเชื่อได้ไหม มันก็เชื่อได้ แต่ว่า ถ้ามีแต่เนี่ยมันก็แปลว่าไม่ได้แล้วถูกไหม <laughs> คนคนนี้เขาจะเลือก เป็นคนที่โกหกเฉพาะสถานการณ์ ต้องบอกอย่างนี้ เขา จะโกหกเพื่ออะไร เพื่อรักษาความสัมพันธ์ไว้ เขาจะโกหกเพื่อไม่ให้คนรักของเขาคิดมาก เขาโกหกเพราะว่าไม่อยากมีปัญหาแล้วต้องมาทะเลาะกัน เพราะคนคนนี้อึดอัด แล้วก็ทำตัวไม่ถูก คิดไม่ออกว่าจะพูดยังไงให้แฟนหายงอน คิดไม่ออกว่าจะต้องอธิบายยังไงให้แฟนเข้าใจอะไรเงี้ย ซึ่ง เขาเป็นคนที่ถ้ามีแฟนหรือมีคนรักอะค่ะ เขาจะรักคนรักของเขามาก แคร์มาก ไม่ว่าเขาจะนิสัยยังไงก็ตามนะ แต่เขาจะ เมื่อเป็นเรื่องของคนรักของเขาเนี่ย เขาจะแคร์ของเขามาก เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็เลยเลือกที่จะเหมือนกับ พูดความจริงบ้าง แต่ไม่พูดทั้งหมดอะไรเงี้ย เพื่อที่จะไม่ให้แฟนน่ะต้องเก็บไปคิดมาก หรือไม่ต้องทะเลาะกันเพื่อให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ เขาจะเลือกโกหกหรือเลือกพูดไม่หมดอะไรอย่างเงี้ย ในบางสถานการณ์นั่นเองนะคะ แล้วก็ คนคนนี้เป็นคน อันนี้เค้กพูดเพิ่มเติมเอง เขาโกหกไม่เก่ง <laughs> ต่อให้เขาโกหกอะ คนรักหรือแฟนเขาก็จะจับได้อยู่ดี นะคะ อยู่ที่ว่าคนรักหรือว่าแฟนเขาจะพูดหรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะ คนคนนี้โกหกไม่เนียน คือถามเขาเป็นคนจริงใจนะ จริงใจมากด้วย คือถ้าให้คนคนนี้มานั่งโกหกต่อหน้าแล้วคุณสบตาอย่างเงี้ย คุณจะรู้เลยว่าเขาโกหก <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าเชื่อคำพูดเขาได้ไหมมันเชื่อได้บ้างแล้วก็เชื่อไม่ได้บ้างเพราะบางครั้งเขาก็โกหกอะไรเงี้ยแต่เขามีเหตุผลดีๆนะในการโกหกของเขาถึงแม้ว่าคนเราจะมองว่าการโกหกเป็นเรื่องไม่ดีก็ตามอะไรเงี้ยค่ะ มากไปกว่านั้นก็คือ คนคนนี้เป็นคนที่ เหมือนภายนอกเข้มแข็งแต่ภายในใจอ่อนแอใจบางอะไรเงี้ยแต่แค่ไม่พูด เพราะว่าอยากจะเหมือนกับ อยากให้แฟนเชื่อใจอะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้นแต่ตัวเองอะ พูดไม่จริงพูดโกหกบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาต้องการความเชื่อใจจากคนรักหรือแฟนความเชื่อมั่นอะไรเงี้ยเต็มร้อยอะไรเงี้ยค่ะอันนี้คือคนคนนี้นะคะเคประมาณนี้เคไม่รู้ว่าเคตอบคำถามให้ได้มากน้อยแค่ไหน <laughs> มาถึงกองสุดท้ายนะคะคนที่เลือกการ์ด Justice นะคะใบนี้ คุณหรือเขาอาจจะอยู่ลัคนาราศีเมษนะคะหรือว่ากุมนะคะมีเลข1แล้วก็เลข11ก็น่าจะเป็นมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเดือนมกราหรือว่าพฤศจิกายนนะคะ เมื่อเป็นเรื่องของความรักนะคะคนคนนี้ คนคนนี้เป็นคนที่ชอบตั้งคำถามในความสัมพันธ์นะคะแล้วก็ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีแปลว่าเวลาที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะเขามักจะเหมือนกับทำอะไรให้ความสัมพันธ์แบบ ไม่น่าเบื่อ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดความน่าเบื่อขึ้นในความสัมพันธ์นะเขาจะพยายามหาทางทำให้ความสัมพันธ์กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งเป็นคนที่ มีโลกส่วนตัวสูงด้วยแปลกดีคือเค้กอยากรู้อะ Bless เนี่ยมันเหมือนกับเขาเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีแล้วเขารู้สึกว่าการที่คนสองคนได้มารักได้มาคบหากันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีอะไรเงี้ยแต่หลายๆครั้งอะบางครั้งอะเขามีคำถามว่าคนเราเนี่ย เป็นแฟนกันไปเพื่ออะไรรักกันไปเพื่ออะไรหรือว่าการเป็นคู่กันเนี่ย มันเป็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆใช่ไหมคือเขาดูเป็นคนติดๆอะในความรู้สึกเค้กอะอยู่คนเดียวก็ได้มีแฟนหรือไม่มีก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย เค้กอยากได้ไพ่เพิ่ม เป็นคนที่ถ้าตกลงคบใครหรือมีแฟนนะคะเขาจะไม่อยากเลิกเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เวลาที่คุยกับใครจะคุยนานพอคุยนานแล้วเนี่ยกว่าจะตอบตกลงเป็นแฟนอะพอเป็นแฟนปุ๊บเขาจะไม่อยากเลิกเหมือนคบแล้วคบเลยอะประมาณนั้นนะคะแล้วก็ เขาเป็นคนที่เหมือนกับเวลามีปัญหาอะไรก็คุยกันคุยกันแล้วก็ดีกันอะไรเงี้ยเขาก็ยังรักแฟนอะไรเงี้ยเหมือนเดิมเป็นคนที่เหมือนกับเขาอาจจะเบื่อง่ายในมุมมองส่วนตัวของเขาแต่ว่า เขาก็ไม่เลิกกับแฟนอยู่ดีเบื่อก็ไม่ได้หมายความว่าต้องเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยเขาเหมือนกับว่าไม่เชื่อว่าความรักมันจะยั่งยืนแต่การผูกพันหรือว่าการทำดีต่อกันอ่ะมันยั่งยืนกว่าอะไรเงี้ยค่ะเนี่ยคือคนคนนี้เค้กไม่รู้เค้กอธิบายเข้าใจหรือเปล่าแต่ว่าก็นั่นแหละได้มาประมาณนี้ <laughs> คนคนนี้เชื่อคำพูดเขาได้ไหม เขาปากไม่ตรงกับใจค่ะ ปากไม่ตรงกับใจแต่ว่า เวลาระเบิดก็ระเบิด ถ้าเวลาเขาพูดอะไร ให้สังเกตที่สีหน้า ให้สังเกตที่สีหน้า คือเชื่อคำพูดได้ไหม ต้องดูอย่างอื่นประกอบคนคนนี้ เค้กไม่อยากพูดว่าเชื่อไม่ได้ หรือว่าเชื่อได้ เพราะทุกๆกองอื่นเค้กก็ไม่ได้พูดนะคะ ว่าเชื่อได้หรือเชื่อไม่ได้ คนคนนี้ให้สังเกตที่สีหน้า ถ้าคุณถามเขาว่า เขาโอเคจริงๆใช่ไหมที่วันนี้มานั่งกินข้าวกัน ถ้าหน้าเขามีความสุข แล้วยิ้มแบบยิ้มจริงๆ หัวเราะจริงๆ คุยเสียงสดใส นั่นแหละคือเขามีความสุขจริงๆ ไม่ต้องเก็บมาคิดมากเลยนะคะ คือเขาหมายความแบบนั้น แต่ ถ้า ถามว่า เอ้ย มีความสุขไหมมานั่งกินข้าวกัน แล้วเขาหน้าแบบ ก็ดีนะ ดีดีก็ดีได้ออกมาข้างนอกบ้างเงี้ย แต่ยิ้มแบบยิ้มแห้งๆอ่ะ ยิ้มแบบแฮ่อะไรอย่างเงี้ย นั่นน่ะไม่จริง นะคะ นั่นคือเขากำลังโกหกอยู่ คนคนนี้ดูจากสีหน้าได้ สีหน้ากับน้ำเสียง ดูได้นะคะ ว่าเขาโกหกหรือพูดจริง นะคะ อันนี้คือทริคในการดู แต่ว่า เวลาที่เขา เป็นคนที่อดทนมาก อดทนสูง อย่างที่เค้กบอกอะเวลาที่มีความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรเงี้ย เขาไม่เลิกคบคนง่ายๆอะค่ะ เป็นคนที่รักษาน้ำใจคนอื่น แคร์คนอื่น แล้วก็มองว่าคนเราเนี่ยผ่านเข้ามาเจอกันในชีวิตเนี่ยมันก็ต้องเป็นเหมือนกับถูกกำหนดมาแล้ว เป็นพรหมลิขิตอะไรเงี้ย เป็นเรื่องดีๆที่ได้เจอกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาหมดความอดทน เขาจะเดินออกจากชีวิตคนเหล่านั้นทันที เขาจะเดินออกมาเลยนะคะ แต่ถ้าคนเหล่านั้นยังไปเซ้าซี้ว่า เฮ้ย จะไปไหน จะไปทำไม ทำไมถึงเลิกคบกัน ทำไมถึงจะเลิกกันแล้วนั่นนี่ ถ้าไปตัดสินใจถาม ในตอนที่เขาอยู่ในห้วงอารมณ์ที่เขาอารมณ์ร้อน หรือเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากทนแล้ว คุณจะได้รับคำตอบที่ตรงไปตรงมาจนอึ้ง อึ้งว่า เฮ้ย คำพูดร้ายๆ คำพูดแรงๆ พวกนี้ออกมาจากปากเขาได้จริงๆหรอ อย่างเงี้ยค่ะ นี่คือคนคนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากรู้ว่าเชื่อคำพูดเขาได้ไหมหรืออะไรเงี้ย ลองดูจากน้ำเสียง ดูจากสีหน้าเขานะคะ ฟังจากน้ำเสียง ดูจากสีหน้านั่นเองนะคะ อย่างที่เค้กบอกทริคไปเมื่อกี้ ถ้าเขาโอเคจริงๆอะ หน้ากับน้ำเสียงมันจะแมทกันกับคำพูดเขา แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณเค้กคุยกันผ่านข้อความอะค่ะ ภาษาแชทเดี๋ยวนี้มันก็มี มันมีนะ ภาษาแชทเดี๋ยวนี้ สมมติว่าทักอะไรไปเยอะตอบมาแค่สติกเกอร์ตัวเดียวเนี่ย อันนี้ควรรู้แล้วนะ <laughs> อันนี้ควรรู้นะ สั้นๆ สั้นๆนะ ว่าเขาอยากคุยหรือไม่อยากคุย แต่ถ้าถามอะไรไป แล้วเช่นแบบวันนี้ไปกินข้าวกับ เพื่อนที่ทำงานใหม่มา มีความสุขไหมอะไรเงี้ย สนุกไหม แล้วเขาแบบก็ดีนะ อะไรเงี้ย นั่นแปลว่า โซโซอ่ะ มันก็แบบเหมือนกับยังตอบไม่ได้ว่าดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย คือเขามีภาษาของเขาอ่ะคนคนนี้ คุณสังเกตได้ เป็นคนที่ไม่ได้อ่านยากขนาดนั้นนะคะ อันนี้เค้กคงบอกได้เท่านี้เนาะ คงบอกมากกว่านี้ไม่ได้ เพราะว่า มันก็เป็นดูรวมๆด้วย แต่ว่าเราก็จับไพ่ในเค้กได้มาเท่านี้นะคะ ได้มาเท่านี้คือเค้กสื่อสารกับคุณได้เท่านี้อะไรเงี้ย ประมาณนี้ โอเค ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟัง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายจ้า